นานๆโพสต์ที คู่รักชื่อดังแฮปปี้ขาเตียงมั่นคงชีวิตคู่10ปีแล้ว อีกหนึ่งคู่รักที่ไม่มีภาพคู่ให้ได้ชมหวือหวามากเท่าไหร่ แต่รักกันดีขาเตียงมั่นคงสุดๆ ระหว่างยัดเฟดเฟ่กับภรรยาคนสวยที่ล่าสุดหนุ่มยัดโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว YUTFEDFE เผยภาพคู่ภรรยาในวันแต่งงานพร้อมข้อความระบุว่า ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้10ปีกับคู่ชีวิต ผ่านมาทุกรสชาติสุขทุกดีใจเสียใจ แต่ถึงยังไงเราจะมีกันและกันอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะรักนะคะ YUTFEDFE ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาต่างบอกโอ้ยยอยนานๆจะโพสต์ทีก๊อปเมียเพื่ออเกมอะไรมาหรือเปล่าท่าน5555รักพี่ยัดเหมือนกันครับ พี่แอมครับพี่ยัดก๊อปมาทั้งยงเลย ใช่พี่ยัดตัวจริงปะกับก๊อปโพสเมียเฉยปั่นจิ้ง เป็นต้น